รักแรกคือฟันน้ำนม รักระบมคือฟันหลุด รักสุดๆคือฟันเธอ รักเสมอคือเธอให้ฟันเธอ โอ้ย คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมากะมีหัวใจเด้อล่ะ คนเมาฮักเจ้าได้ไหม สิมีบ่น้อวาสนา ขี้เหล้ามันฮักจริงเด้อล่ะ เจ้าสิฮู้บ่ ฮักแรกของดวงใจ สลักไว้ว่าเป็นชื่อเธอ แต่เกิดใหม่ใหญ่มาคราวนี้ คนอยากร่วมชีวิตก็คือน้องนี่ละเด้อ แต่น้ำบ่ไหลพอให้อ้ายตักใส่กะโหลก ชะโงกดูเงาว่าต่างกับเขาแท้ละเด้อ ผู้บ่าวเจ้าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ ส่วนอ้ายนะเหรอคือด็อกเตอร์ขี้เมา คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมากะมีหัวใจเด้อล่ะ คนเมาฮักเจ้าได้ไหม สิมีบ่น้อวาสนา ขี้เหล้ามันฮักจริงเด้อล่ะ เจ้าสิฮู้บ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม หรือได้แค่เมากับนั่งเหงาก็ซอ ต้องใส่อีกกี่แอลกอฮอล์จั่งสิเซาฮักสักที ส่วงเมาอ้ายกะบ่เซาฮัก โอ้ย สร้างบ่สักตายโล มองนี้ จอบซองเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้ากะเลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความฮัก เฮาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเหล้า อ้ายสิเป็นเอง โย่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมากะมีหัวใจเด้อ คนเมาฮักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ขี้เหล้ามันฮักจริงเด้อล่ะ เจ้าสิฮู้บ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม หรือได้แค่เมากับนางเหงาก็สอ ต้องใส่อีกกี่แอลกอฮอล์จังสิเศร้าฮักสักที ส่วงเมาอ้ายก็บ่เศร้าฮัก โอ้ยสร้างบ่สักตายลงมองนี้ จอบซองเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้ากะเลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความฮัก เขาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเหล้า อ้ายสิเป็นเอง เสียงปรบมือหน่อยพี่น้องเอ้ย เออโอ้ หน้าที่ยกเหล้าอ้ายสิเป็นเอง ส่วงเมาอ้ายก็บ่เศร้าฮัก โอ้ยสร้างบ่สักตายลงมองนี้ จอบซองเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้ากะเลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความฮัก เฮาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเหล้า อ้ายสิเป็นเอง ฝากเข้าไปดูใน YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้ 8 กว่าหมื่นแล้วเนาะ คือสิครบล้านแล้วเนาะ ล้านวิวแล้วมั้งเนาะ ให้พี่น้องซอยเข้าไปเบิ่งนี่เด้อ ว่าไงที่รัก เหตุผลน้ำเน่าบ่เฒ่า เจ้ามาแต่ไส เจ้ามาแต่ไส อยู่แถวพื้นที่บ่ โอ้ สวัสดีครับเจ้านาย โอ้ ดูแลพื้นที่แถวนี้ครับ ดูแลพื้นที่แถวนี้ <laughs> นี่คือหมวกกัปตันนะครับ ที่เราใส่ในหมวกกัปตันครับ ขอบคุณครับ โอ้ มีแต่วัยรุ่นเว้ย แน่นอน เพลงหยังก่อน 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 เหตุผลน้ำเน่า ไปอยู่ไสมา ข่อยร้องไปก่อนหมู่แล้ว เพิ่งมาแม่นบ่ โอ้ย แค่แต่เด็กสิร้องให้แม่ใหญ่ฟัง <laughs> แป๊บนึงเด้อ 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 เขาร้องไปแล้ว ร้องไปแล้ว เสียวนิดนึง ขอให้ไปดี ซดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลน้ำเน่าเข้ากันไม่ได้ เลิกใช้เสียที บ่นเหมือนคนบ้า กับขวดสุราคือเพื่อนยามนี้ ยกเหล้าขึ้นซดอีกที ฝังเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย เอาส่ำนี้เนาะเฒ่าเนาะ เอาส่ำนี้ ส่ำนี้ เอ้า บัดนี้เฮาสิลั่นเพลงจักสามสี่เพลงให้โชว์น้องแดนเซอร์แบบเต้นสะบัดช่อซะหน่อยดิ อ่ะ มีกอดแม่ทำอาย แล้วก็ลำซิ่ง แล้วก็นอนม เอ้ย กอดแม่ทำอาย ลำซิ่ง เอิ้นสั่งน้อง และเทยหน้าฮ้าน สามสี่เพลงรวดครับพี่น้องครับ มาเต้นกันเลย สามสี่เพลงรวด ผู้ใดนั่งเก้าอี้บ่กล้าลุก ถูกับเก้าอี้เลยนะครับ ถูเลย ถูเลย นั่งถูไปเลย ไป